Hey เข้ามาเม้นสิเข้ามาเม้นเลย Voice เมนกับ Facehook Facehook Facebook Voice เมนเม้นเด็กเม้นเลย
สนับสนุนโดยโอเคฮุกสนุกโดน
วันนี้เราถามถึงเรื่องสิ่งประดิษฐ์นะครับที่อยากจะสร้างขึ้นมาให้กับเราได้ใช้เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่แบบว่ามีประโยชน์ต่อสังคม นะครับมีบอกว่าก็จะสร้างยานะสักชนิดหนึ่งเป็นยาบรรเทาอาการอกหัก คือตอนนี้กินอะไรไปก็รู้สึกว่ากินไม่ค่อยลงเลยอะนะครับลองดื่มน้ำตามมากๆนะฮะมันจะช่วยได้ มีบอกว่าอยากจะสร้างหัวใจมาอีกอะเพราะว่ามีดวงเดียวอะใช้ไม่พอ นะครับคนหลอกลวงคนหลายใจ นะครับมีบอกว่าอยากจะสร้างแว่นนะเอาไว้อ่านใจนะครับตอนนี้สร้างเป็นคอนแทคเลนส์เลยก็แล้วกัน ใส่แว่นแล้วแบบหน้าเราไม่เหมาะอะเราแบบใส่แว่นแล้วหน้าเรากลมกว่าเดิมอีก นะครับดูดูแย่ทีเดียว นะฮะแล้วก็มีบอกว่าอยากจะสร้างเครื่องที่เอาไว้แบบมองทะลุได้อะนะครับอันนี้ยังไงเดี๋ยวจะให้ทางอีเมลไปนะฮะทางที่สน.ห้วยขวางนะครับ ตามไปจับมาด้วยแหละครับไอ้คนนี้แหละ ไอ้ตัวที่หื่นๆอยู่หน้าสน.คนนี้เลยนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เจพี่ปา
สวัสดีครับน้องโบตี้นะครับที่อุดรธานีนะฮะ โอเคครับโบตี้ครับโบตี้นี่ต้องทำตัวเป็นนักประดิษฐ์นิดนึงวันนี้นะฮะสิ่งประดิษฐ์ของโบตี้นะครับอยากจะทำอะไรครับ
ใช่ถูกต้องครับ
อะไรนะคะ
อยากจะสร้างสิ่งประดิษฐ์อะไรนะครับให้กับชาวโลกดีครับ
สร้างแบบ
สร้างปัญหา
สร้างโอ้ย
ไอ้บ้าเด็กๆถึงกับโอย
ปัญหาแต่สร้างทุกวันนะคะ
เด็กถึงกับโอยเลยทีเดียว
<laughs> ล้อเล่นนะตัวเอง
เออ
สร้างอะไรดีสร้างอะไรดี
สร้างสิ่งที่ทำให้หน้าตาเราดีอ่ะ
อ๋อหัวก็
เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ดีเท่าไหร่อ่ะอยากให้มันดีกว่านี้อะค่ะ
ไม้เกาหลังไหม
ใช่จะทำให้หน้าตาดีขึ้นเพราะว่าหน้าตาจะเหยเกนะครับเวลาที่โดนเกาแล้วมันจักจีไอ้บ้าเอ้ย เออนะครับอ๋อสิ่งประดิษฐ์อะไรก็ได้ที่ทำให้หน้าตาดีนะครับ
เออ อืม
ค่ะ
อย่างนี้ถ้ามันมีคนสวยหล่อกันทั้งโลกเนี่ยแล้วจะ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 ยังไงอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ๋อ ก็เลือกเลือกที่เล็บเท้าใครเล็บเท้ายาวดูไม่ดีก็ไม่ไม่แต่งด้วย
อ๋อเอาไง
อย่างนี้หนูก็ไม่ได้สิคะเพราะหนูเป็นนักเรียนดีๆอ่ะนักเรียนนิสัยดีชอบไปริบสั้นนะคะ
อ๋อเป็นนักเรียนนิสัยดีชอบไว้เล็บเท้าสั้นด้วย
อืม
จริงๆถ้าเกิดน้องไว้เล็บเท้ายาวเนี่ยอ่าอ่าน้องจะลำบากในการเดินนิดนึงนะครับ
อืม น้องจะเล็บขบโดยอัตโนมัตินะครับ
จริงๆเออนะครับอ่ะโอเคครับ
อ่ะ
ถุงเท้าคงจะขาดนะคะ
โบตี้ ถุงเท้าคงจะขาดใช่ครับโอ้ยนะครับยิ่งเวลาเราใส่ถุงเท้าแล้วก็สไลด์ไปกับพื้นห้องเรียนด้วยเนี่ยยิ่งจะขาดง่าย
ครับ โอ้โหตายตาย
โอเค
Hey เข้ามาเม้นสิเข้ามาเม้นเลย Voice เมนกับ Facehook Facehook Facebook Voice เมนเม้นเด็กเม้นเลย
สนับสนุนโดยโอเคฮุกสนุกโดน